เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Black Clover กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมทางด้านของเกม Black Clover นะฮะมีการแจกทางด้านของคือค่านั่นเองนะครับผมจะเป็นตั๋วสุ่มแบบ 10 ครั้งนะฮะพร้อมกับ item code อีก 2 โค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดช่วงท้ายคลิปกันละกันเนาะก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกัน ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิป เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมแพ็กเกจใหญ่ๆเนี่ยลดกันแบบจุกๆเลยนะครับผมนะขึ้นอยู่ตามหน้าจอณขนาดนี้เลย หรือว่าใครสะดวกสแกน QR code นะผมก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ณหน้าจอขนาดนี้ได้เช่นกันนะครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะจากการ เปิดกิจกรรมนะครับผมฮูฮ่านั่นเองนะครับผมนะทางด้านของกิจกรรมอันนี้ก็ จัดแค่1วันเท่านั้นนะครับผมรีบๆไปทำการรับตั๋วก่อนก็แล้วกันเนาะ กดอัญเชิญไปเลยนะครับผมนะ ป้าบนี่ มันก็จะได้ทางด้านของตัวละครนะครับผม10ตัวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมนะสีเขียวๆแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ทางด้านของตัวละครมาแล้วเนี่ยนะครับผมอย่าเอาไปย่อยเด็ดขาดนะครับผมนะอย่าเอาไปแบบว่าเปิดเขาเรียกว่าทำยังไงอะแลกของมั่วซั่วนะครับผมเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมที่ใช้เซเก้เนี่ยในการแลกนะครับผมนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเซเก้10ตัวเนี้ยจะเอาไปแลกอะไรได้บ้างเนาะเซเก้10ตัวนี้นะครับผมนะนี่ที่เราได้มาณขณะนี้นะฮะเราต้องเอาไปทำการแลกไอ้นี่ครับผม ปั๊บ เดี๋ยวเรากดยืนยันมาเลยนะคนดู ปั๊บ นี่นะครับผมแล้วก็ไปที่ร้านค้านะฮะ เดี๋ยวกดย้อนกลับก่อนอันนี้คือเราได้มาแล้วนะคนดูนะเราก็ไปที่ร้านค้านะครับผม มันจะมีกิจกรรมอยู่ ร้านค้านี่แล้วก็เข้ามาที่ศูนย์การแลกเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับผมนะศูนย์การแลกเปลี่ยนกิจกรรมระยะเวลาทั้งหมด2วันจะใช้ทางด้านของตัวละครเซเก้เท่านั้นตัวอื่นๆจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราก็กดเลือกเซเก้มาได้เลยนะนี่แล้วเราก็กดซื้อนะครับผม เราจะได้รับทางด้านของตั๋วฟรีมา10ใบเลยนะคนดูนะ จะดองไว้กิจนี้หรือว่าจะเอาไว้ดองหาตู้ตัวอื่นที่เราชอบก็ได้เช่นกันเนาะกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะมีทางด้านของกุ้งล็อบสเตอร์นะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะแลกได้เลยคุ้มเหมือนกันนะคนดูนะนี่เดี๋ยวผมก็กดแลกไปเลยนะครับผมนะป๊าบก็จะได้ล็อบสเตอร์มาทั้งหมด50นะครับผมนะอันนี้คือแบบได้โคตรเยอะเลยนะฮะอัตราได้รับอุปกรณ์เพิ่มขึ้น 30% เดี๋ยวผมจะแลกให้หมดไปเลยนะครับผมนะ นี่ ผมจะแลกให้หมดไปเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่คุ้มจะเอาไว้แลกพลังงานรายวันก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วแต่เนาะแต่อันเนี้ยคือผมจะล่าอุปกรณ์เพื่อที่จะเอาไปหาประดับนะครับผมก็จะได้กุ้งล็อบสเตอร์มาทั้งหมด150ตัวรวมกับอันเมื่อกี้เนาะนี่ ส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นอุปกรณ์ระดับ LR นะครับผมอุปกรณ์ระดับ LR เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเหลือทางด้านของไอตัวแบบเศษจอมเวทนะครับผม เยอะก็แลกได้แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเหลือไม่เยอะก็แนะนำว่าเอาไปแลกไอ้กุ้งล็อบสเตอร์เมื่อกี้แล้วก็ เอาไปสุ่มหาลุ้นหาจะดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นหินอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นสูงนะครับผมใช้10เช่นกันแล้วก็อันนี้นะครับผม เป็นหินอุปกรณ์นะฮะอัปเกรดอุปกรณ์เนาะก็ใช้10เช่นกันนะครับผมแต่อันเนี้ยคือได้50เม็ดแต่อันนี้จะได้แค่20เม็ดนะครับผมเพราะว่าขั้นมันสูงกว่านั่นเองเนาะ ส่วนอันนี้นะครับผมจำกัดต่อบัญชีนะฮะก็ใช้30อันเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับผมว่าใครจะแลกไม่แลกเนาะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่แลกนะฮะซื้อตรงร้านค้าความสัมพันธ์น่าจะคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่าไอเศษตรงเนี้ยเอาไปแลกรองเท้านะฮะจะดีกว่าเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ น้ำยา EXP นะครับผมสำหรับจอมเวทเนาะนี่ระดับ LR เลยนะครับผมได้มาถึง50ชิ้นเลยนะฮะอันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งแบบมาเล่นใหม่ๆเนาะเพราะว่าเลเวลตัวละครทำค่อนข้างที่จะยากนะครับผมอันนี้ได้50ขวดก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะฮะส่วนอันนี้นะครับผม เป็นทองในเกมเนาะเหรียญทองในเกมนะครับผม แนะนำว่าหาได้จากไอตัว รายวันดีกว่าที่มันเป็นตัวหมีสปายถุงทองอ่ะคนดูอันนั้นน่าจะคุ้มกว่านะครับผมที่ผมแนะนำให้แลกก็มีอยู่3อย่างเนาะก็จะเป็นไอตั๋วอัญเชิญความสัมพันธ์แล้วก็จะมีกุ้งล็อบสเตอร์นะครับผมที่ได้ทางด้านของอุปกรณ์เพิ่มขึ้น 30% นะฮะเพราะว่ามันเป็นกุ้งแดงเลยเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นทางด้านของน้ำยาจอมเวทนะครับผมอันนี้ไว้เพิ่ม EXP สำหรับ นักเวทนั่นเองนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ กิจกรรม เซเก้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการใส่ item code บ้างนะครับผมนะการใส่ item code เนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาตรงโทรโข่งนะครับผมนะเข้ามาตรงโทรโข่งแล้วก็กดคำว่ารหัสแลกรับนะครับผมนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่นะครับผมเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยไอ้ตรงเนี้ยเปลี่ยนภาษาก็ได้ไม่เปลี่ยนภาษาก็ได้แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครแบบจะเปลี่ยนภาษาก็กดตรงนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นมาด้านบนเนาะมันจะมีภาษาไทยให้อยู่นะครับผมแล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะฮะมันจะมีทางด้านของ การใส่ Item code นะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ไปเลยว่าเซเก้นะครับผม โค้ดเซเก้นะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับผมนะอันนี้โค้ดที่1เนาะไอ้บัญชีด้านบนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคนดูของใครของมันนะครับผมนะมันเป็น UID นะครับผมแล้วกดยืนยันไปเลยฮะ นี่กดดำเนินการสำเร็จนะครับผมนะแล้วเราก็มารับของใน จดหมายอันนี้คือจะได้รองเท้ามา200นะครับผมเป็นพลังงานเนาะนี่ได้มา200ส่วนอีกอันนึงนะครับผมอีกอันนึงก็เหมือนเดิมนะฮะกดเข้ามาที่โทรโข่งนะครับผม แล้วก็กดรหัสแลกรับนะครับผมคลิกหน้านี้เพื่อเข้าสู่รหัสแลกรับนะฮะแล้วก็ อันนี้จะใส่เป็นทางด้านของ โค้ดเซเก้เหมือนกันนะครับผมแต่เป็น550401เนาะ55นะครับผม แล้วก็0401นะครับผมแบบนี้เลยนะ แล้วก็กดแลกรับเหมือนเดิมแต่อันนี้คือผมแลกไปแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้แลกเนาะก็กดแลกไปได้เลยเนาะกด confirm ไปได้เลยนะฮะแต่ของผมแลกมาแล้วเนาะอันนี้คือจะได้ทองนะครับผมนะจะได้ตรงนี้นะครับผมมาประมาณ 100,000 ทองโดยประมาณนะครับอย่าลืมไปแลกกันด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครชอบใจยังไงหรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha นะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะปลอดภัยไร้การ refund นะครับผมสามารถไปจัดกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม